รีบแล้วพี่กระจง
เฮ้ย
สายอีกแล้วไอ้ตาว่าวเอ้ย
เฮ้ย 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 แกแกดูผลงานแกสิ
ขอโทษพี่กระจง
โอ้ โอ๊ย บ้าหน่อยสิวะ นี่แกมีปัญหาอะไรกับฉันปะเนี่ยมันกระเหว่า
ก็ฉันรีบไงพี่กระจง คุณเมย์ของพวกเราน่ารักที่สุดเลยค่ะ เอาอย่างพี่พร้อมนะหนึ่งสองสาม
เอ้ยไม่มีตัวอื่นแล้วเหรอวะ
โอ้ยชุดนี้แหละเด็ด อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ลูกมาเร็วมาทานอาหารเช้ากันค่ะ
ค่ะแม่
อืม ชื่นใจจังเลย
ค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะพ่อ
ทานข้าวแล้ว
ค่ะ
เออเป็นไงบ้างอะกระเป๋าที่พ่อซื้อให้ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะพ่อวันนี้อ่ะจ้ะน้องเมย์ก็เลยพกไปโรงเรียนด้วยเลยค่ะ
เหรอคะ
สวยมากเลยลูกแล้วเป็นไงลูกคะน้องเมย์ค่ะเมื่อวานนี้ไปเรียนแจ๊สจะชอบไหมลูกถ้าน้องเมย์ไม่ชอบเปลี่ยนได้นะลูกนะ
ค่ะ เมย์ชอบนะคะเมย์ว่าสนุกดีนะคะแม่เมย์ก็มีเพื่อนสามคนแล้วนะคะ
โอ้โห
อือหือ
ไปเรียนไปแล้วนะมีเพื่อนทั้งสามคนแน่
มีเพื่อนเร็วจริง
ค่ะ
ทานเลยลูกทานเลย
ทานนะคะ
อร่อยไหมคะ
อะไรคะ
อืมอร่อยทานเยอะๆเลยค่ะลูก อ้าวทำไมล่ะลูกทำไมทานน้อยจังจ๊ะอิ่มแล้วเหรอคะเนี่ย
น้องเมย์ไม่ค่อยหิวนะคะ
เฮล เฮลเข้าใจปะเนี่ย ข้าวเช้าไม่ให้กินใครจะมีเวลาทำงานวะเนี่ย โอ้ กระโหดร้ายกับเด็กสาวตัวเล็กบอบบางอรชรอ้อนแอนเกินหน่อยละมั้ง
อืม บอกบางจนยางแทบแตกอะดิ
เดี๋ยวของเราเด้
รออยู่นี่แล้วกัน
เอาเอาไปก่อนไม่รู้เองรีบ
โอ้ยป้านี่รู้ใจหนูจริง เอาไป
เฮ้ยเฮ้ยมันจะไปอิ่มได้ไงวะเนี่ย โอ้ อยากกินข้าวอ่ะ ข้าวอ่ะ
ข้าวเหรอ
ข้าว
ข้าวเหรอไปขึ้นรถพี่กระตงเรื่องมากจริงๆเลย ใส่หมวกดีๆนะ
ครบนะ
อ๋อนึกว่าไม่ได้ใส่นะคะ เรียบร้อย อ้าวไป